เอาละ
เรื่องของกระสอบทรายในท่อระบายน้ำเนี่ยนะฮะจนถึงวันนี้ก็ยังไม่จบ
อืม
ยังไม่จบนะฮะแม้จะมีนักวิชาการแม้จะมีทางเลขาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็ออกมาอธิบายว่าระบบแบบนี้ต่างประเทศเขาก็ใช้กัน
ครับ
น้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่เขาก็ใช้กันแบบนี้นะฮะแต่ก็ยังมีคนที่ไม่เข้าใจอยู่นะครับวันนี้เนี่ยไฮไลท์ไปอยู่ที่รัฐสภานะครับคุณปลอดประสพสุรัสวดีรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์เนี่ยนะฮะให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าประชุมสภาก็เป็นการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เป็นการตอบกระทู้ถามสด ของคุณธนาชีรวินิตสสกทมพรรคประชาธิปัตย์ที่เอาเรื่องนี้ถามในที่ประชุมสภาเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราฟังเสียงเอาช่วงก่อนเข้าประชุมสภา
อืม
ที่คุณปลอดประสพเนี่ยตอบคำถามกับนักข่าวก่อนนะฮะ
อ่า
คลองทุก
ปิดเพื่อที่จะสูบออกลงคลองกระจะไปแสนแสบแล้วก็ไปอุโมงค์ยักษ์
ก็ละนั่นละเอาละเอาละเอาสมมุติที่คุณพูดจริงแล้วกันนะ การที่ทำอย่างนั้นเนี่ยก็คือทำแก้มลิงอะนะคือให้น้ำท่วมบนถนนอะแล้วก็ดูดออกอะนะฮะนอกจากท่วมถนนก็จะต้องท่วม ชาวบ้านที่เขาอะไรล่ะร้านค้าถนนอะไรเงี้ยขอเขายังอะนี่นี่คนเดียวกันนะนี่ข้อหนึ่งนะข้อสองน่ะจริงหรือว่าคลองท่วมข้อคลองในกทมเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยมันพร่องอะ
แต่สิ่ง
คลองในกทมมันพร่องคุณก็เห็นไปดูเดี๋ยวนี้ก็เห็นไปกับผมเดี๋ยวนี้ก็ได้คลองมันพร่องเพราะนั้นน้ำในคลองมันไม่มีฮะไม่ใช่น้ำในคลองมันมีแล้วมันท่วม
คือตอนนี้เนี่ยมันเหมือนตรรกะเนี่ยเป็นคนละอย่างเลยกทม
ไม่ใช่ตากาอันนี้คุณนี่ไม่คุณพูด
กทมบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยก็คือจะช่วยไม่ให้น้ำท่วมถนน
นี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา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 
แต่ท่านมองว่าทำแบบนี้น้ำจะท่วมถนนหมายถึงว่าการชี้แจงมันขัดกันอยู่นะคะท่าน
เอาเอาเอาเดี๋ยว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  เอาไม่ได้เมื่อกี้คุณพูดกับผมว่าไงอ่ะสดๆเนี่ยคุณพูดบอกว่าเขาปิดให้น้ำท่วมถนนแล้วดูดออกไป
ไม่ใช่ค่ะเขาเขาปิดตรงท่อระบายน้ำเพื่อที่จะที่เขาชี้แจงเนี่ย
อ้าว เออ อ่า
คือสูบออกไปคลองกระจะออกแสนแสบ
สูบจากไหน สูบจากไหนไปไหน
ก็เขาบอกตามที่ชี้แจงก็คือออกมา
อันนั้นใช้สูบจากไหนล่ะครับสูบจากไหนไปไหนอีกทีสิ
มันออกมาจากคลองที่สูงกว่าใช่ไหมคะระดับ
อ้าว แล้วจริงไหมล่ะฮะเดี๋ยวก่อนคลองเนี่ยนะครับคลองในกรุงเทพเนี่ย มันสูงกว่าหรือเปล่าล่ะคลองในกรุงเทพนี่มันเตี้ยกว่านั้นล่ะครับ คลองแสนแสบจนเรือวิ่งไม่ได้อ่ะ ก็ไปดูคลองเลยไปกับผมไม่ได้เดี๋ยวนี้คลองในกรุงเทพเนี่ย มันไม่มีน้ำ ปัญหาเวลานี้ก็คือว่า ไม่ปล่อยน้ำลงมาในคลอง
ท่านคะในเมื่อมันเป็นเรื่องของระบบเทคนิคเนี่ยแม้แต่
นั่นนี่นี่นี่ผมพูดเทคนิคนี่ผมพูดเทคนิคนะ
แม้แต่ แม้แต่ท่านอดีตอธิบดีกรมชลประทานอย่างท่านปราโมทเนี่ยเองก็บอกว่ากรมชลประทานเนี่ยก็ได้ใช้ระบบแบบนี้เหมือนกัน
เฮ้ย อธิบดีกรม อธิบดีกรมนี้ นี่นี่ อธิบดีปราโมทเมื่อสมัยเป็นอธิบดีร่วมกับผม ผมยอมรับว่าเขารู้และเก่งแต่วันนี้อธิบดีปราโมทเป็นนักการเมือง นะครับ พูดจาเป็นนักการเมืองไปแล้วนะฮะไม่มีความหมายสำหรับผม การไปอยู่เมืองนอกสองปีจบแค่ปริญญาโทอย่ามาโม้
อาจารย์ทางจุฬาที่ออกมาพูดเหมือนกันว่าระบบนี้ก็ใช้ทั่วไปรวมทั้งต่างประเทศด้วยก็เชื่อไม่ได้เหรอคะ
ที่ไหนล่ะ ที่ไหนล่ะครับต่างประเทศอะเมื่อกี้ผมบอกไงระบบโพเดอร์เนี่ยเขาทำที่ที่ไหนล่ะครับที่มาทำกลางเมืองอ่ะพาผมไปดูหน่อยสิผมจะออกสตางค์ค่าเครื่องบินให้
ถ้าถ้าวันนี้ท่านบอกว่าจะมีการนั่งจับเข่าคุยกันแต่ว่าถ้าต่างคนต่างยึดความคิดของตัวเองเนี่ยจะมีข้อตกลงที่ได้ข้อยุติ
เอ้า คุณถาม คุณถามผมหรือเปล่าผมตอบคำถามคุณ คุณจะมาพูดแทนเขาทำไมล่ะคุณถามผมผมก็ตอบคุณแล้วผมจะเอาคำพูดผมนี่เราไปพูดกับเขาในที่ประชุมวันพรุ่งนี้แล้วคุณมาพูดทำไมล่ะกับผมตอนนี้เอาถ้าคุณถามผมก็ตอบอ่ะ
หนูเรียนถามท่านว่าแล้ว
เอากับผมตอบไงนี่ผมตอบคุณนะเอา
ในวันพรุ่งนี้ที่จะคุยกันท่านก็ตั้งธงไว้แล้วว่าจะต้องเป็นไปตามที่ท่านคิดเหรอคะ
ไม่มี ใครบอกคุณนะคุณที่ตั้งคุณคุณที่ตั้งธง
ก็เมื่อเมื่อสักครู่ท่านพูด
คุณที่พูดว่าตั้งธงผมจะทะเลาะกับคุณนะเดี๋ยวนี้เอาเพราะคุณมั่วกับผมอ่ะ
เมื่อสักครู่ท่านบอก
ถูกต้องเออก็ใช่สิ
หาข้อสรุปร่วมกันแต่เมื่อ
คุณคุณถามความเห็นผมอ่ะผมก็ตอบความเห็นผมแล้วผมจะไปตั้งธงตั้งเทิงอะไร
แต่เมื่อสักครู่ท่านเพิ่งบอกเองว่าแนวคิดแบบกทมเนี่ยมันใช้ไม่ได้
อ้าวก็ใช่
และเป็นแนวคิดถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่
ถูกต้อง นี่กทมเขาก็บอกว่าแนวคิดผมเนี่ยใช้ไม่ได้ผมยังไม่ว่าสักคำเลย อ้าว
แล้วถ้าอย่างนั้นมันจะหาข้อสรุปร่วมกันได้ยังไง
หาได้สิครับหาไม่ได้ได้ยังไงวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ได้โลกกลมโลกแบนเป็นไปได้ยังไงเขาจะหาพิสูจน์ไม่ได้ไม่มีอำนาจ
อำนาจในการตัดสินใจเพื่อให้ได้ในข้อยุติที่ดีที่สุดสำหรับประชาชน
คืออย่างนี้คุณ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 มันไม่ใช่อำนาจมันเป็นข้อเท็จจริงเป็นวิทยาศาสตร์ที่จะต้องพิสูจน์กัน ไม่ใช่อำนาจไม่ใช่ใครใหญ่อะใครไม่ใช่เวทีมวย เออคุณถามอะไรของคุณอ่ะผมละมึนจริงๆเลย
หนูถามในสิ่งที่
เออ เออเออ
มันเกิดขึ้นระหว่างท่านกับกทมนั่นแหละ
ท่านนี่คือใคร
แล้วหนูพูดกับใครอยู่เหรอคะ
ไม่ใช่ท่านเนี่ยท่านมันต้องหมายถึงผมสิมันไม่ใช่ท่านสิฮะผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะครับในกบอก็ยังมีคนอีกเยอะแยะแล้วในเรื่องนี้ยังมีคุณอะไรกับคุณอะไรสสเยอะแยะไม่ใช่ผมคนเดียวนะฮะผมเนี่ยเพิ่งจะบอก
นี่
โอ้ยปวดหัว
ฟังแล้วเหนื่อยไหม
ปวดหัวเลยโอ้ยตายแล้ว
ฟังแล้วเหนื่อย
ทีละเอาอะไรมาเปิดเนี่ย
ต้องยอมรับนะว่าคุณ คุณสมจิตนักข่าวช่องเจ็ดเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
โอ้โห อดทนนะอดทนในการถามไปเรื่อยๆ
ทำไม เอากลายเป็นกลายมาหลอกคุณสมจิตเขาก็ทำหน้าที่อย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ
ใช่
ใช่
นะเขาก็เขาก็เตรียมคำถามมานะฮะแล้ว
ใช่
ครับ
ก็ถามถามถามแต่ว่าเเราก็จะเห็นว่าบางคำถามเนี่ยคือคุณสมจิตยังถามไม่จบเลย
อืม
ใช่ไหมฮะ
เออ
ท่านท่านเนี่ย ท่านคนนี้
ก็สวนขึ้นมาก่อน
ท่านนี้นะ ครับ
ก็สวนขึ้นมา
ไม่ฟังคำถามให้จบก่อน
มันก็เลยกลายทำให้บรรยากาศการการถามตอบเนี่ยมัน มันดูแบบโอ้โหมาคุมากเลยอะ
อืม
ใช่
นะฮะ
ใช่นะฮะถ้าถ้าฝ่ายของฝ่ายหนึ่งเนี่ยฟังคำถามให้จบก่อน
เออ
แล้วก็ตอบพอตอบเสร็จอีกฝ่ายหนึ่งก็ถามต่อถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่มีปัญหา
ใช่แล้วก็ตอบตอบไปคือตอบโดยที่อย่าไปเอาเรื่องกับนักข่าว
ใช่
อย่าไปตอบแบบ เหมือนกับว่าเห็นนักข่าวเป็น คุณชายสุขุมพันธ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ คือคือตอบอะตอบคือถามอะไรมาก็ตอบไปใช่ไหมตอบไปปกติด้วยท่าทีปกติแต่แต่ท่านน่ะเหมือนกับว่า
ใช่
เหมือนกับจะจะดิสเครดิตนักข่าวด้วยจะเอาเรื่อง อย่างที่ท่านปลอดก็บอกใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ผมจะเอาเรื่องคุณอ่ะผมจะทะเลาะกับคุณอะไรเนี่ย มัน มันก็เลยไม่ได้อะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิฮะ
อืม
นั่นสินี่ก่อนนะ
มีอีกเหรอฮะ
ก่อน ก่อนมีอีกมีอีก
โอ้ตายแล้วนี่ก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว
มีอีกชุดหนึ่งมีอีกชุดหนึ่ง มีอีกชุดหนึ่งนี่ก่อนเข้าประชุมสภา
เอาเอาเอา
เข้าประชุมสภาคุณธนาชีรวินิตสสกทมประชาธิปัตย์นะครับก็ตั้งกระทู้สดถามเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีนะครับ
โอ้ย
ครับ
แต่ว่าคุณปลอดประสพก็เป็นคนตอบเอง
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องกระสอบทรายเหมือนกันนะครับอลองฟังดูเลยนะฮะ
โอ้ย ปวดหัว
ว่าถามแล้วตอบเป็นยังไงนะฮะ
ท่านประธานอันนี้สำคัญครับ ในกรณีปิดกั้นท่อระบายน้ำเนี่ยเขาจะตีไม้ค้ำยันเพื่อให้ ถุงทรายเนี่ยสามารถคงสภาวะและอยู่ได้ ท่านไปลื้อไม้เอาถุงทรายขึ้นมา ท่านขัดขวางการป้องกันน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครท่านทำลายทรัพย์สินของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นทรัพย์สินของทางราชการ นี่ครับถ้าต่อมาพัฒนาดีขึ้นก็จะเป็นบานประตูแบบ flap gate หรือแม้กระทั่งบานประตูแบบ gate valve ซึ่งสามารถระบายน้ำหรือเปิดน้ำได้โดยตัวบุคคล นี่คือครับท่านประธาน นี่คือพื้นที่สูบน้ำพื้นที่ปิดล้อมต่างๆที่ผมให้ดู ผมกราบเรียนท่านประธานว่าคำถามแรก ความจริง ผู้นำฝ่ายค้านได้เจอกับท่านรัฐมนตรีหลายครั้งและได้พูดครับว่าเรื่องที่ท่านออกมาแถลงข่าวสร้างความสับสนให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนทำไมท่านไม่เรียกกรุงเทพมหานครมาชี้แจงหรือแม้กระทั่งสอบถามความเห็นของคณะกรรมการกบอที่ท่านเป็นประธานอยู่นะครับเขารู้กันหมดครับว่านี่คือเทคนิคที่ใช้กันทั่วโลก
นอกจากท่านจะมาบอกให้ผม พูดนะครับมายั่วให้ผมพูดผมก็จะพูดอ้าวนะครับท่านธีรชนนะครับ ออกมา บอกว่าใครมาแกล้งกทม เอาถุงทรายเอาหินนะครับไปใส่ในท่อจากนั้นคุณวสันต์มั้งนะครับก็ออกมาบอกว่าเอาใครรู้ว่าถุงทรายอยู่ที่ไหนก็ให้บอกมาให้กำหนด จุด จี พี เอส นะฮะจะไปเอาออก นะครับจากนั้นท่านอลงกรณ์ก็ถามผมในห้องนี้นะครับว่าให้ไปช่วยจับทีใครเอาถุงทรายนะครับไปใส่ในกทม ในพื้นที่กทมผมยังบอกท่านบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปลอกก่อนนะแล้ววันหลังจะมาจับ ทั้งสามท่านที่พูดมาเนี่ยแสดงให้รู้ว่านะครับท่านไม่ได้รู้เรื่องนะครับในการที่กทม เอาถุงทรายไปใส่เลยทั้งสิ้นท่านไม่รู้จริงๆผมก็เชื่อว่าท่านไม่รู้จริงๆนะครับไม่รู้เหมือนเหมือนกับผมนั่นแหละ ท่านี้เมื่อกทมออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นคนวางเองผมก็ถามว่าวางแต่เมื่อไหร่ทำไมถึงวางทำไมถึงพูดไม่ตรงกันแล้วท่านี้ใครล่ะครับสร้างความสับสนน่ะ ผมหรือเปล่าครับ ผมหรือแหมผมก็ไม่อยากจะพวกเรียกว่าเพื่อนท่านหรือพวกท่านนะผมหรือใครอ่ะนะครับเอาเป็นว่าผมไม่ได้สร้างความสับสนกันแล้วกันและผมจะพยายามสร้างความกระจ่าง นะครับเพื่อจะให้เกิดประโยชน์นะครับกับประชาชนมากที่สุด
นี่นะครับที่สุดแล้วเนี่ย
นี่ ครับ
คุณปลอดประสพก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุมกับกบอ.ตอนบ่ายสองโมง นะครับ
และและจะเชิญกทมมาใช่ไหมฮะ
จะเชิญกทมมาด้วย
จะประชุมกบอนะครับแล้วก็ในกบอเนี่ยก็มีทุกส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็แน่นอนต้องมีกทมอยู่ด้วยก็จะเรียกกทมมาประชุมกับกบอนะฮะแล้วก็ยืนยันว่าก็จะจะไม่ได้พูดอะไรให้มันเกิดความสับสนนะฮะ
อืม ครับ
จะถามกันนั่นเองว่ากรณีกทมไปสร้างโพเดอร์โพเดอร์คือความหมายของคุณปลอดก็คือว่าปลอดประสบเนี่ยก็คือว่าเป็นแก้มลิง
ครับ
นะฮะทำไมกทมไปสร้างแก้มลิงกลางกรุงนะฮะ
อืม
ก็อยากจะให้กทมมาตอบในกบอนะฮะถ้าถ้ากทมชนะด้วยเหตุผลคุณปลอดประสบบอกก็จะขอโทษนะฮะนี่ฮะ
นี่ หนึ่งในคนของกทมนะฮะก็คือรองผู้ว่ากทมคุณวัลลภสุวรรณดีเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกบอด้วย
ครับ อยู่ด้วย
ครับ
วันนี้พูดชัดมากนะท่านผู้ชมลองค่อยๆฟังดูนะผมจะอ่านแบบ ละเอียดละเอียดเลยนะฮะ
อ่า
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีความซับซ้อนนะครับวิธีนี้เราเรียกว่าเป็นการปิดล้อมย่อย โดยมาจากเหตุผลเพราะพื้นที่ถนนแต่ละจุดในกรุงเทพมีพื้นที่สูงต่ำไม่เท่ากันเหมือนแผ่นกระดาษตัวอย่างเช่น พื้นที่ถนนศรีนครินทร์มีระดับที่ต่ำกว่าถนนมอเตอร์เวย์ฉะนั้นพอฝนตกน้ำจากมอเตอร์เวย์ก็จะไหลลงศรีนครินทร์ทำให้เกิดน้ำท่วมที่ถนนศรีนครินทร์ตลอดเวลากทมก็เลยใช้วิธีการเอากระสอบทรายไปไว้ในท่อที่ไหล มาตามท่อจากที่สูงกว่าไม่ให้ลงมาที่ถนนศรีนครินทร์แล้วกทมก็จะทำการสูบน้ำจากถนนศรีนครินทร์ทางฝั่งด้านซ้ายเพื่อให้ลงคลองกระจะและด้านขวาออกคลองหัวหมากในขณะเดียวกันน้ำที่เรากั้นไว้จากที่สูงที่มาจากมอเตอร์เวย์เราก็สูบน้ำให้ออกคลองหัวหมากอีกด้านหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นหากเราจะพูดถึงกระสอบทรายเราควรที่จะพูดให้ครบวงจร
ครับ
อืมอืม
ก็แบบนี้เอง
อ่า
นะฮะ
อืมเออ
คือ มอเตอร์เวย์เนี่ยสูงกว่าศรีนครินทร์
เออ
ฉะนั้นก็ต้องไปอุดท่อไว้เพื่อไม่ให้น้ำที่ไหลลงท่อจากมอเตอร์เวย์เนี่ยมาที่ศรีนครินทร์
เออ
นะฮะ
เออ
แล้วน้ำฝนที่ตกลงมาบริเวณถนนศรีนครินทร์ก็สูบออกซะ
อืมอืม
แล้วส่วนที่กั้นเอาไว้ในท่อตรงมอเตอร์เวย์เนี่ยก็ไปสูบออกอีกทีหนึ่ง
อืม
กระจายกันสูบแบบนี้มันจะเร็ว
ครับ
อืม
แล้วถนนศรีนครินทร์ก็จะไม่ท่วม
อ่า
ครับ
อ่า
แต่ว่าทางฝ่ายการเมืองเวลาไปพูดเนี่ยบอกเจอเจอถุงกระสอบทรายในท่อเจอถุงกระสอบทรายในท่อ
เราพูดแค่นี้
ใช่ไปอุดเอาไว้อุดไว้ทำไมทำให้น้ำมันท่วม
ใช่
ไม่ครบวงจร
ครับ
ไม่ครบวงจร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้คุยกันละหลังจากที่หลังจากที่คุยผ่านสื่อมาหลายวันพรุ่งนี้ก็ได้เจอหน้ากันก็คุยกันให้จบๆซะ
อืม ครับ ก็ค่อยๆคุยกันนะอย่าทะเลาะกันนะ
นะฮะ
ค่อยคุยกันรักๆกันพักกันสักครู่นะเดี๋ยวกลับมานะครับ
ครับ